สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างเกมตอบคำถามภาษาอังกฤษนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เราเข้าที่เว็บ Thunkable ครับ แล้วก็ Create New App ตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Quiz ตรงหมวดหมู่นี้ผมจะใช้เป็นเกมครับ แล้วก็ติ๊กอันนี้ออกใส่เอาครับ แล้ว Create มันจะเข้าหน้านี้ครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะวาง label กับ button ครับ 2 อัน แล้วก็จัดมันให้นำ label ขึ้นมาเหนือ button นะครับ แล้วก็ระยะห่าง เพื่อความสวยงามหน่อย ครับผม แล้วก็ไปที่หน้าบล็อกครับ เพิ่มสกิน 2 ไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็กลับไปที่สกิน 1 ครับ ให้เป็น when button click when button 1 คลิกเนี่ย ผมลืมเลย เราต้องเปลี่ยนตรงนี้ก่อน เปลี่ยน button ผมลืมบอกตรงนี้ไปขอโทษครับ นี่เป็น start ครับ แล้วก็เปลี่ยนตรง text ให้เป็น start แล้วก็ label ผมจะตั้งชื่อเหมือนกับหัวตัวก่อนหน้านี้เลยครับ คือคำว่า quiz ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ก็เป็น label 1 ไปครับ แล้วก็ไปที่หน้าบล็อกครับ มาที่ตรงนี้ start when start click ปึ๊บ แล้วก็ control navigate to screen 2 ก็เพื่อเมื่อเรากดปุ่ม start เนี่ย มันจะเด้งไปที่หน้าที่ 2 ครับ ส่วนกลับมาที่ design ครับ แล้วไปที่หน้าที่ 2 หน้าที่ 2 เราจะนำ row มาวาง 4 อันครับ row 1 อัน 2 อัน 3 อัน แล้วก็อันที่ 4 ครับ เราก็จัดเรียงครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ row ที่ 1 เนี่ย ผมจะใส่เป็น image เข้าไป ปึ๊บ แล้วก็ขนาดของ row เนี่ย ตรง height แล้วก็มาที่ relative size นะครับ เป็น 60 ส่วน width เนี่ย เป็น 100 ครับ ส่วนอันที่เหลือเนี่ย มันก็จะได้ขนาดพอดีแล้ว ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน แล้วก็เราจะเอา button มาวาง ใน row ที่ 2 3 และก็ 4 ครับ โอเค แล้วก็ไอ image เนี่ย เราจะนำรูปภาพใส่ครับ ก็เลยไปที่ไฟล์ แล้วก็ choose file เนี่ยครับ กดคลิกเข้าไป แล้วผมจะเอาเป็นรูปรถกับจักรยานอันนี้แล้วกัน กดไป enter ให้มันนำไฟล์เข้ามาครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์ก็ได้ อันนี้จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ผมเปลี่ยนดีกว่า อันนี้เป็น bike ชึบ เรียบร้อยครับ ตัว image ตรงนี้ ผมก็จะใส่ car ไปก่อน ปึ๊บ มันจะได้ขนาดเท่านี้ครับ คือมันจะไม่พอกับ row เราก็ต้องมาปรับตรงนี้ ตรง height กับ width ไปที่ relative size ครับ แล้วก็เป็น 100 width ก็ 100 เหมือนกัน มันจะได้ขนาดประมาณนี้ครับผม แล้วก็มาที่ button เราก็จะเปลี่ยนเป็น button เปลี่ยนเป็น car เลยตรงนี้ ปึ๊บ text ก็เหมือนกัน เป็น car height นี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ครับ เอาแค่ width อย่างเดียว เป็น relative size 100 แล้วก็มาบรรทัดที่ 2 จะเป็นศัพท์คำว่า คำว่าอะไรดี truck แล้วกัน truck นะครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น truck เพื่อง่ายต่อการเขียนโค้ดตรงบล็อก แล้วก็เหมือนเดิมครับ width เป็น 100 อันที่ 3 เป็น เอาเป็นคำว่า plane เครื่องบิน text ก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ เป็น plane เรียบร้อยครับผม width ก็เหมือนเดิมเป็น 100 นะครับผม ตรงนี้ให้เราไป พอเสร็จตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เราไปที่บล็อกครับ เพิ่มสกิน 3 เข้าไป กลับมาที่สกิน 2คำว่า car เอานี้มาครับ when car click do ตรงนี้ navigate to screen 3 ครับ โอเคครับผม แล้วก็ variable ครับ อันนี้คำนี้ใช้ก็เพื่อ เอ๊ะ ผมลืม มาตอนนี้ด้วย ในหน้านี้ครับ ให้เรามาที่ variable initialize เปลี่ยนจากแอปนะครับ เป็น store แล้วก็เปลี่ยนเป็น score เพื่อเก็บค่าคะแนนของเราครับผม แล้วก็ตรงนี้อีก เป็น set store variable to เอา math มาใส่เป็น 0 ครับ ก็คือ เมื่อไอ้ปุ่มนี้คลิก มันจะเซตค่าคะแนนเนี่ย store variable เนี่ยเป็น 0 แล้วก็ไปที่หน้าสกรีน2ครับผม แล้วก็ไปที่กลับไปที่หน้า 2 เหมือนเดิม ทีนี้มันก็จะมี นี่คำนี้มา set store variable score ครับ ใส่ไป ก็คือไอ้คำว่า car เนี่ยมันเป็นข้อที่ถูกใช่ไหมครับ เราก็จะเอาไปที่ math ครับ แล้วก็เอาอันนี้มา นี่ก็คือ1บวก1แล้วเราก็จะนำ variable store เนี่ยมาใส่ครับผม บวกเข้าไป1นี่นะครับ แล้วเราก็จะ duplicate มันอีก 2 อันอุ้ยปึ๊บปึ๊บก็คือ truck กับ plane แต่ไอ้สองข้อนี้มันไม่ใช่ข้อที่ถูกใช่ไหมครับ เราจะนำท่อนนี้ออกทั้งคู่เลย แล้วก็ไปที่ math ครับ เอาเลข0มาใส่ปึ๊บปึ๊บทีนี้ก็มาลองดูว่ามีอะไรผิดพลาดไหมก็กด preview ครับ กด start ปึ๊บเรากด car มันเด้งมาที่หน้าที่3ครับ เพราะว่าหน้าที่3ยังไม่มีอะไร เรายังไม่ได้ทำอะไรใส่ลงไป ไปที่ edit เหมือนเดิมครับ ไปที่หน้า skin 3หน้านี้ก็คือเราจะทำอีกข้อหนึ่ง ก็ทำเหมือนกับหน้าที่2เลยครับ คือใส่ row เข้าไปครับผม row ไป4อันเหมือนเดิม ชึบ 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 แล้วก็ชึบ 5 6 7 8 แล้วก็ดึงมันออกมาครับ ออกมาจากกัน แล้วก็ไล่ใหม่ปึ๊บ โอเค row ที่5ครับ มันก็เหมือน row ที่1ก็คือเราใส่ image เข้าไป เราก็จะตั้ง row 5 height ของ row 5ก็คือ relative size เป็น60 width 100ฟึบเรียบร้อยครับ ที่เหลือเหมือนเดิมนะครับ วาง button ไป 6 7 8 button ก็ปรับก่อน ปรับขนาดก่อนก็ได้ครับ เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ width 100อุ้ย width 100 width 100นี่ก็เหมือนเดิม แล้วก็กลับมาที่ image ครับ แล้วก็ใส่รูปครับที่เราอัปโหลดไว้ก็คือมาที่ตรง picture ใส่ไว้ไป นี่ก็ปรับขนาดให้มันพอดีฟึบให้100 width ก็100ครับส่วน button ตรงนี้อ๋อคำแรกเป็นอะไรดีเป็น house แล้วกันตรงนี้ก็ house โอเคอันนี้ผมอยากให้ข้อนี้เป็นข้อที่ถูก ผมก็ใส่ bye ไปปึ๊บ แล้วก็มานี่ครับ นี่เป็นอะไรดี เป็นคำว่า dog แล้วกันนะ dog ไป ชึบ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว ตรงหน้านี้ หรือถ้าเพื่อนๆ ไม่พอใจแบบอยากให้มันเป็นสีอื่น ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ ตรงนี้ background color ปึ๊บ เห็นไหม แต่ผมอยากให้มันเป็นสีเดิมดีละ อ้าว สีหาย แย่ละ สีเดิม ประมาณนี้ แล้วก็ไปที่หน้าบล็อกครับ ทำเหมือนเดิมเลย ก็คือไปตามข้อของเราครับ เป็น house click variable score ไปที่ control ก่อน แต่ก่อนที่จะไปที่ control เนี่ย เราต้องบวกสกรีนสีเข้าไป แล้วก็ไปที่ control ของหน้านี้ navigate to screen 4 แล้วก็มาที่ variable นะครับ แล้วก็ set store variable score to อันนี้เป็นข้อที่ผิดนะครับ มาไปที่ math นะครับ เป็น0ไปตรงนี้ แล้ว duplicate อีก2อัน ไอ้ house เนี่ยมันผิดใช่ไหม house ผิดไปแล้ว dog ก็ผิด ตรงนี้2ข้อนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยน มันจะโค้ดคล้ายกัน ส่วนนี้เป็น bike ครับ เราก็ดึงอันนี้ออกทิ้งไป ไปที่ math เอาบวก1มาใส่ แล้วใส่ store variable score ไป แล้วก็เป็นบวก1เห็นไหม เรียบร้อยครับ ตรงนี้เสร็จแล้ว หน้าโค้ดหน้า2กับหน้าที่3จะเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ไปหน้าที่4ต่อเลย ไปที่ดีไซน์ครับ แล้วก็ label มาวาง ปึ๊บ 1อัน แล้วก็ button มาวางอันหนึ่ง ตรงนี้ก็จัดครับ ปึ๊บ มา label นำ label เนี่ยผมจะไม่ทำอะไรมันเลยนะ แล้วก็เอา button เนี่ย ให้มันห่างหน่อยเหมือนเดิมครับเหมือนหน้าแรก หรือว่าเราจะจัดการก็ได้ตรงนี้ แค่ปรับแค่ตรงวิครับเป็น100มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็มาที่ตรง Text align ครับ ให้มันเป็น center ให้มันอยู่กึ่งกลางไว้ ส่วนในตรงนี้คือ font size เนี่ยคือขนาด คือแล้วแต่ความชอบครับ สีเราจะเปลี่ยนก็ได้ ตรงนี้ background เราก็จะเปลี่ยนก็ได้ครับ font style คือตัวธรรมดาปกติ ไอตัวเนี้ย italic ก็คือตัวเอียง ผมใส่ไป font weight ก็คือความหนาครับ ผมเอาสัก 600 แล้วกัน เรียบร้อย สีก็เป็นสีดำเหมือนเดิม แล้วก็แค่นี้ครับ ตรง button นี้ เราจะเปลี่ยนเป็น play again ตรงนี้ก็เหมือนกัน play again ปึ๊บ เสร็จครับ ตรงนี้หน้าดีไซน์ เราก็จะไปที่บล็อก ไปที่สกรีน4ครับ เป็น screen 4 start เอานี้มาวาง ปึ๊บ แล้วก็มาที่ label 2 ครับ เอาเซตมาวาง เซตนี้นะครับ ตัวไหนวะ นี่ตัวนี้ นี่อันที่2 เอานี้มาวาง แล้วก็นำคำว่า text มาวาง ไอตัวนี้ join แล้วก็มี2ชั้นเนี่ย คือที่เอาคำนี้มาวางก็คือมันจะได้เป็นคำพูดครับ เวลาเราแสดงสกอร์ของเรา แต่เราจะเอานี้ออกไปอันนึง แล้วไปที่ variable ครับ นำ store มาวาง ส่วนคำนี้ใส่เป็นคำว่า your score ปึ๊บ ตัวนี้ แล้วก็คำว่า play again เนี่ย เราจะเป็น when play again click วาง control navigate to screen 1อย่างนี้ แล้วเราก็เรามาดูผลลัพธ์ของเรากันว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า preview ครับ start เป็น car เป็น bike แล้ว play again เห็นไหม เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อย ไม่ยากครับผม ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ